เรื่องที่สองใส่ใจครอบครัวและเพื่อนนะคะครอบครัวเนี่ยเป็นคำที่ใช้เรียกคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะคนที่คอยดูแลเอาใจใส่กันแล้วก็มีหน้าที่ต่างๆครอบครัวมีทั้งครอบครัวเดี่ยวและครอบครัวขยาย เริ่มจากครอบครัวเดี่ยวก่อนครอบครัวเดี่ยวคือครอบครัวขนาดเล็กที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกเท่านั้นนะคะหรือว่าบางครอบครัวเนี่ยจะมีแค่ พ่อหรือแม่กับลูกนะคะเราก็จะเรียกว่าครอบครัวเดี่ยว ในปัจจุบันเนี่ยสภาพความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพของคนไทยเปลี่ยนแปลงไปก็เลยทำให้ ครอบครัวในปัจจุบันมีลักษณะที่แตกต่างจากสมัยก่อนนะคะ ในปัจจุบันนิยมอยู่กันแบบครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นเพราะว่า อาชีพของคนไทย มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างเช่นบ้านเกิดของพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดแต่ลูกไปเรียนหรือว่าไปทำงานในเมืองเมื่อแต่งงานมีครอบครัวจึงแยกไปอยู่ตามลำพังครอบครัวใหม่จึงเป็นครอบครัวเดี่ยว นอกจากนี้ยังมีพ่อหรือแม่อยู่กับลูกตามลำพังแต่ต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่ซึ่งมีสาเหตุมาจากพ่อหรือแม่อาจจะเสียชีวิตหรือว่าพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือแยกทางกัน ครอบครัวมีหน้าที่เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนให้เด็กๆเติบโต เป็นเด็กดีและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมสมาชิกทุกคนในครอบครัวมีหน้าที่ดูแลซึ่งกันและกันให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ในครอบครัวใครมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเริ่มจากพ่อแม่นะคะพ่อแม่ก็คือมีหน้าที่หาสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตหรือที่เรียกว่าปัจจัยสี่นั่นเองได้แก่อาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค นะคะหน้าที่ถัดไปของพ่อแม่ก็คือการอบรมสั่งสอนให้ลูกๆเป็นคนดีนะคะรู้หน้าที่ให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองเช่นการตั้งใจเรียนการทำงานบ้าน สอนให้มีความกตัญญู นะคะสอนให้ทำตามคำสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ สอนให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศรู้จักใช้เงินนะคะอย่างประหยัด รักษาแม่น้ำลำคลองให้สะอาด หน้าที่ถัดไปให้คำปรึกษาให้กำลังใจปลอบใจเวลาสมาชิกในบ้านมีปัญหาหรือว่ามีความไม่สบายใจ หน้าที่ที่สี่ช่วยให้สมาชิกในบ้านได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเพื่อความสนุกสนานและเพื่อให้ได้พักผ่อน หน้าที่ของลูกก็คือ หนึ่ง เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะเน้นความรับผิดชอบการมีวินัยและความกตัญญูกตเวที หน้าที่ที่สองก็คือต้องตั้งใจเรียนเพื่อนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต สาม ช่วยเหลืองานในบ้านแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือญาติผู้ใหญ่ในบ้าน สี่ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวรู้จักปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้นะคะฝึกการเก็บออมเงิน หน้าที่ของปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ก็จะมีหน้าที่ให้คำปรึกษาแนะนำทุกๆคนในครอบครัวช่วยพ่อแม่อบรมเลี้ยงดูเด็กๆในบ้าน ถัดจากครอบครัวทุกคนก็ต้องมีเพื่อนนะคะเพื่อนก็มีเราเราก็มีเพื่อน เพื่อนคือคนที่อายุเท่ากับเราบางคนอาจจะมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าเล็กน้อย เรามีเพื่อนทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านเรียกกันว่าเพื่อนบ้านนะคะ บางคนมีเพื่อนมากบางคนมีเพื่อนน้อย แต่ว่ายังไงทุกคนก็จะต้องมีเพื่อนนะคะเพราะว่ามีความสำคัญหลายอย่าง ความสำคัญของเพื่อนหนึ่งเลยเป็นเพื่อนเรียนนะคะช่วยเหลือกันในการเรียนถ้าเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเรียนเราก็สามารถถามหรือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้ เป็นเพื่อนเล่นนะคะ การเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกันจะสนุกและเข้าใจกันได้ดีมากกว่าการเล่นกับคนที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า สาม เพื่อนช่วยให้เราเจริญเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจและสังคมการเล่นกับเพื่อนทำให้เราได้วิ่งได้กระโดดได้ปีนป่ายนะคะทำให้เราได้ออกกำลังกายและร่างกายก็เจริญเติบโตขึ้นด้วย การอยู่และเล่นกับเพื่อนต้องสังเกตว่าเพื่อนกำลังรู้สึกอย่างไรเช่นชอบหรือไม่ชอบ บางครั้งเราต้องทำในสิ่งที่เพื่อนชอบต้องแบ่งปันต้องรู้จักการเสียสละช่วยเหลือกัน เราจะมีความรู้สึกที่ดีภูมิใจในตนเองเวลาที่ทำให้เพื่อนมีความสุขในขณะเดียวกันเราก็มีความรู้สึกดีๆที่มีต่อเพื่อนแสดงความมีน้ำใจช่วยเหลือเราควรมีความสุขทั้งการเป็นผู้ให้และการเป็นผู้รับ การที่เรามีเพื่อนหลายๆคนและเล่นกับเพื่อนทุกๆคนได้เราจะอยู่ในสังคมกับเพื่อนอย่างมีความสุข ความสำคัญของเพื่อนในข้อถัดไปก็คือเพื่อนเป็นที่ปรึกษาบางครั้งเราอาจมีเรื่องไม่สบายใจนะคะหรือไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง มีเรื่องที่เราอยากบอกกับคนใกล้ชิดให้รับฟังแต่ว่าเราก็ไม่สามารถทำได้ เราก็จะมีเพื่อนที่คอยให้คำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาของเราได้ค่ะ บุรุษและสตรีคือใคร บุรุษก็คือบุรุษก็คือคำสุภาพที่ใช้เรียกผู้ชาย สตรีเป็นคำที่ใช้เรียกผู้หญิง ผู้หญิงและผู้ชายมีความแตกต่างกันทั้งทางลักษณะและรูปร่าง หน้าตา การแต่งกาย รวมทั้งความคิด ความรู้สึก การกระทำ แสดงออกบางอย่างแตกต่างกัน ซึ่งจะช่วยให้เกิดการช่วยเหลือเกื้อกูล ทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ การแสดงออกที่ดีและเหมาะสมของผู้หญิงและผู้ชายเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และปฏิบัติตั้งแต่ในวัยเด็ก เพื่อที่เราจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีหรือเรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ซึ่งเราทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆดังนี้ การมีอารมณ์ที่ดีนะคะ พูดจาไพเราะ ไม่พูดจาไม่สุภาพ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น เข้าแถวตามลำดับก่อนหลัง เสียสละให้ผู้ที่เดือดร้อนกว่า เชื่อฟังคำตักเตือนของผู้ใหญ่ มีมารยาท กล่าวคำขอโทษเมื่อทำผิดต่อผู้อื่น และขอบคุณเมื่อได้รับการช่วยเหลือ ไม่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นนะคะ มีความกล้าหาญในการยอมรับผิดหรือแสดงความคิดเห็น ไม่เอาเปรียบเพื่อนๆในการเล่นการทำงานกลุ่ม แต่งกายให้มิดชิด คำว่าเด็กดี เมื่อมีคนบอกว่าเราเป็นเด็กดี เราจะรู้สึกภาคภูมิใจนะคะ เราก็จะรู้สึกชอบ อยากให้เขาบอก รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และอยากทำดีต่อไป เด็กดีเป็นได้ทุกคนทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ในอดีตครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยจะดีใจและภูมิใจและรักลูกชายมากกว่าลูกสาว เพราะว่าลูกชายสามารถทำงานหนัก และก็เป็นผู้นำของครอบครัวได้ ช่วยทำงานหารายได้เลี้ยงครอบครัว แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยความเชื่อดังกล่าวเปลี่ยนไปแล้ว เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถทำงานประกอบอาชีพหารายได้ให้ครอบครัวได้ไม่แพ้กัน ทุกคนทั้งหญิงและชายจึงสามารถเป็นคนเป็นคนดีได้โดยทำดีต่อกันทุกๆวัน เพื่อได้เติบโตเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีต่อไป ครอบครัวและเพื่อนเนี่ยมีคุณค่าต่อตัวเราและเราก็มีคุณค่าต่อผู้อื่นเช่นกัน ดังนั้นเราควรปฏิบัติตามบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวและปฏิบัติกับเพื่อนด้วยการกระทำที่ดี สมเป็นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี